สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับ ก็สาธุเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายนะครับเจ้าแม่ตะเคียนปกปักรักษานะครับ วันนี้มาขอโชคลาภนะครับ มาพึ่งพาบุญบารมีพอดีเขา มาตัดฟืนมั้งนะครับ หนวกหูนิดนึงนะครับ วันนี้จะนำตัวเลขสูตรนะครับนำเลขสูตรนะครับ ของอาจารย์น้อยนะครับ อาจารย์น้อยซึ่งเป็น ญาติผู้ใหญ่ ของผมเองนะครับ ก็เตรียมจดนะครับ เตรียมจด ได้เลยนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วมันเข้านะครับงวดที่แล้วมันเข้า38งวดที่แล้วมันเข้านะครับ ซื้อลูกชิ้นมานะครับหิวข้าว สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใส่หมองบ่วานแหได้หลายบ่ป่า ได้หลายบ่ป่า ใส่มาโชว์แน่โชว์ท่านผู้ชมแน่ ใส่ บ้านแห โอ้
ไปเป็นไป
<laughs> ได้ปลานะครับเจ้าพ่อต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เราไปเข้าตัวเลขกันเลยนะครับ เข้าตัวเลขกันนะครับ เอาช่วงนี้ บางคนก็อาจจะทำงานนะครับ อาจจะทำงานนะครับทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรา มาไหว้เจ้าแม่นะครับ มาไหว้เจ้าแม่เดี๋ยวมาขอโชคกันด้วยนะครับ ขอโชค กับเจ้าแม่ วันนี้นะครับ แต่อันดับแรกนะครับ เรามาคุยเรื่องตัวเลขกันก่อนนะครับ สวัสดีนะครับพี่อ้อมใจ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับ มันเข้า938นะครับ มันเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตร สูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมที่ใกล้เคียงกับสูตรเดิมของอาจารย์ม้วนนะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ จะให้ดูตัวเลขชัดๆอีกรอบหนึ่งเพราะแสงน่าจะแรง แสงมันน่าจะแรง ท่านผู้ชมก็เตรียมจดเลยนะครับ เตรียมปากกาสมุดดินสอ เตรียมแคปเอานะครับ หน้าจอ สำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับมันเข้านะครับ938นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนิดนึงนะครับผมจะให้ดูตัวเลขมองไม่เห็นนะครับคือว่ามองไม่เห็นอยู่แล้ว เนาะ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมผม งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วมันเข้านะครับตัวนี้นะครับ7774นะครับ277 765นะครับมันไปตรงนี้ไม่ตรงเลขกับอาจารย์จันม้วนนะครับที่ให้นะครับ มันมาเข้า938นะครับ9938ถ้าเป็นแนวตั้งมันจะอยู่แนวอย่างนี้นะครับแนวตั้งนะครับ แนวตั้งนะครับมันไล่มานะครับไล่มา เข้าแนวตั้งนี้นะครับ938เข้าตรงนี้นะครับ38เข้าแถวนี้ งวดที่ผ่านมานู้นนะครับมันออก603นะครับมันเศษ3มารอบนี้นะครับ มารอบนี้เป็นเศษ5เดี๋ยวเราไปเข้าตัวเลขกันเลยนะครับเข้าตัวเลขเลย ตัวนี้นะครับผมร้อนนะครับอากาศร้อน งวดนี้นะครับเดี๋ยวลงวันที่ให้ด้วย ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ6 ทับ 3นี่442 403นะครับ403 446นะครับ ให้ระวังตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมรู้สึกว่าเลขตัวนี้จะมาแรงนะครับถือว่ามาแรงกันนะครับนี่ หางนี้นะครับนี่49กล้องผมมันไม่ค่อยนะครับเดี๋ยวนี่49นะครับ49 42นะครับ49 42งวดนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันหลายๆอาจารย์นะครับว่ามันตรงกันไหม นี่นะครับ46ที่เลขสวยนะครับนี่ เลขพศนะครับรอบนี้ติดสูตรติดเลขพศนะครับสูตรติดเลขพศ สูตรติดเลขพศนะครับ สูตรติดเลขพศนะครับสูตรติดเลขพศ42 46 49นะครับ สวยงาม4003นี่ออกไปแล้วนะครับเหลือ40นี่ยังไม่ออก64เลขพศก็ยังไม่ออกนะครับ โอ้ อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมานั่งคุยกันนิดนึงนะครับกลับกล้องมาก่อน เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะครับเดี๋ยวบอกว่า อ๋อทำไมไม่วงกลม อ๋อ ขีดทับเหมือนไม่ใช่ตัวเด่นใช่ไหม ตัวเด่นมันครับตัวเด่นมันน่าจะเป็น42นะครับเพราะว่าที่ผมไปเช็คเริ่มตัวเลขนะครับเริ่มจะหลุดออกมาแล้วนะครับเริ่มหลายๆที่นะครับเลขเริ่มหลุดออกมาเนี่ยนะครับก็คือ42 42 49นะครับถือว่ามาแรงนะครับงวดนี้ เลขสูตร ตัวเด่นมันนะครับตัวเด่นตัวที่ขีดมันเป็นตัวเด่นนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ใช้ปากกาแดงเนาะผมก็บ่ได้ซื้อปากกาแดงมานะครับผมก็เดินซื้อแต่ปากกาน้ำเงินมานะครับ เดี๋ยวเขียนให้ตัวใหญ่ๆแล้วกันบางคน เขียนตัวให้ใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ใหญ่นะครับบางคนตาจะไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ตาไม่ดีหรอกเดี๋ยวจะบอกว่าตายายไม่ดีนะครับแสงมันแรงอากาศร้อนมากนะครับตัวนี้ค่ะผมนั่งดูแป๊บเดียวได้เหงื่อผมเริ่มชักจะมาแล้วนะครับ เป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตรเดิมนะครับที่สูตรมันชนกันกับของอาจารย์ม้วนนะครับเป็นสูตรเดิมแต่เป็นสูตรอาจารย์น้อยนะครับเป็นสูตรเดิมนะครับสูตรเดิมนะครับแต่อาจารย์ม้วนมีการทำสูตรใหม่เดี๋ยวเราค่อยไปเทียบเคียงกับสูตรใหม่ของอาจารย์ม้วนนะครับเพราะอาจารย์ม้วนยังไม่ปล่อยตัวเลขออกมานะครับผมบอกว่าอาจารย์ม้วนบอกว่ารอพิธีนะครับรอพิธีปลุกเสกก่อนนะครับรอพิธีปลุกเสกอาจารย์ม้วนจะปล่อยตัวเลขออกมานะครับ จะปล่อยตัวเลขออกมาว่าตัวไหนแต่นี่มันคือเป็น ของอาจารย์น้อยนะครับ4 3 0 5 5 4 4 9เลขสูตรนี้มันจะมี5ชุดนะครับ สูตรที่ทำเล่นๆมี3 4 6 4 4 4บน อ๋อ แสดงว่าสูตรมันตรงกันนะครับเห็นพี่เขาบอกว่าสูตรทำ มี64มี44บนใช่ไหมครับ0 9 7 7 9 8 9เอาน่าจะชัดนะครับลองจดเอาดูนะครับเวลามันเข้ามัน งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้าด้านหลังนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้า938นะครับ938มันเข้า38ตัวหลังนะครับ38 938บางคนจะบอกว่าเลข938มาจากไหนนะครับเห็นคนซื้อเยอะมากนะครับเลข938มันเป็นเลขสูตรนะครับสูตรตรงกับของอาจารย์ม้วนนะครับอาจารย์ม้วนนี่มีสูตรใหม่แล้วก็ผสมกับสูตรเดิมนะครับสำหรับสูตรที่ผมลงให้วันนี้นะครับเป็นของอาจารย์น้อยนะครับอาจารย์น้อยซึ่งเป็นทางญาติผู้ใหญ่ผมเองนะครับเพราะว่าสูตรตัวนี้ผมทำได้นะครับก็จะมีการลงให้เลยนะครับเพราะเป็นเลขสูตรนะครับจะมาเร็วนะครับจะมาเร็วสูตรตัวนี้ เพื่อให้ทุกท่านนะครับนำไปเป็นแนวทางในการลุ้นการเสี่ยงนะครับ เสื้อสีฟ้า เสื้อสีฟ้าตัวเลขก็สีฟ้าเอ้า ชัดไหมทีนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้นะครับแคปเอาแล้วกันนะครับ หาที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมให้แคปเอานะครับ แคปเอา โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ตัวเลขนะครับ จับให้ก็ไม่ไหวนะครับ นี่ วางใกล้ใกล้เจ้าแม่กัน เป็นไงนะครับน่าจะชัดนะครับน่าจะชัด เอาใครชอบนะครับใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ งวดนี้มีแต่คนบอกว่าเลขตัวนี้สวยนะครับนี่49นี่เห็นคนพูดมาเยอะนะครับ49นี่เลขสวย49 42นะครับ46ติดสูตรนะครับงวดนี้อย่าลืมว่าเลขพศติดสูตรมาด้วยนะครับเลขพศ ติดเลขสูตรมาด้วย ร้อนครับพี่น้องเอ้ยอากาศ ร้อนคัก
ฝนตกอ๋อวันนี้
ไปเห็นขี้กาก สงสัยมีคนนินทาหรือเปล่าพี่เขาบัตรลักษณะนี้เขาบอกว่ามันจะมีคนนินทาไหม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับตัวเลขนะครับถ้าใครชอบตัวไหนนะครับก็เลือกเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคุยกันนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะโอ้กล้องผมนี่มันก็ต้องขออภัยนะครับ <laughs> สำหรับตัวเลขมันก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่มีใครทราบหรอกนะครับว่า เลขมันจะออกตัวไหนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรที่เหมือนกันนะครับ ของอาจารย์น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหลายๆสูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะนำลงให้นะครับ แล้วก็446 ออก ปีที่แล้วใช่ไหม16 มีนา ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย938มันออกงวด ปีที่แล้วนะครับ มางวดนี้มันยังออก38อีกนะครับ งวดนี้เราก็ มาดูนะครับ ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ วันนี้ก็มาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ มาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ว่าจะจุดธูปเปลี่ยนใจแล้วไม่จุดดีกว่านะครับเพราะลงเลขสูตรให้แล้วนะครับ ใครชอบนะครับ442 403 1 มีนาใช่1 มีนาปีที่แล้วมันออก938ปีที่แล้วนะครับ งวดนี้จะตามมาออก38อีกนะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ไม่ใช่งวดนี้ ปีนี้ ไม่แน่นะครับ449มันอาจจะมาก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปตัวเด่นๆให้อีกรอบแล้วกันนะครับ วันนี้ก็นำเลขอาจารย์น้อยมาลงให้นะครับ ท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปดูนะครับ ไปดูมาหลายๆที่นะครับ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายวันนะครับ เหลือหลายวันนะครับ แต่ว่างวดนี้ สูตรติดเลขพศมาด้วยนะครับ เลขสูตรติดเลขพศมาด้วย446 449สวย46นี่ก็สวยนะครับ403นี่ก็สวยตัวนี้ว่ามีแต่เลขสวยๆนะครับงวดนี้บอกสวยสวยทุกตัวเลย โอเคนะครับ ก็เอาสั้นๆได้ใจความนะครับ ตัวเลขก็ตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศอย่างไรตัวเลขยังไง เดี๋ยวเราจะลงให้นะครับ อาจารย์เด่นอาจารย์ดังทุกที่ทุกแห่งหนนะครับ เดี๋ยวเราจะนำตัวเลขมาเทียบเคียงกันให้ดูนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ วันนี้นะครับสูตรนะครับเป็นเลขสูตรของอาจารย์น้อยนะครับ อาจารย์น้อยงวดที่แล้วก็เข้านะครับ ย้อนกลับไปนะครับงวดที่แล้วมันเข้า938นะครับ สูตรนี้นะครับ938มีการผมลองทำดูแล้วนะครับ เข้างวดนี้ก็เลยมีการทำมาต่อนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมได้สูตรมาเรียบร้อยนะครับทำเองกับมือนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นทำเองกับมือนะครับทำเองเป็นคนทำมาเองนะครับเพราะสูตรตัวนี้จะพอเลขออกจะสามารถทำได้เลยนะครับทำได้เลย ชอบก็เอาไปนะครับ442 403 446 055 และก็449นะครับ เดี๋ยวดูตัวเลขนะครับ ก่อนจากลากันไปวันนี้นะครับ อ้าว ตามนี้เลยนะครับ ตัวเลขนะครับ442 403 446 055 449นะครับ งวดวันที่16นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ